สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Kimmy Daily Beauty ค่ะแน่นอนวันนี้เป็น Makeup Tutorial นะคะกับลุคที่แบบว่าแน่นเนืองขนาดนี้นะคะเป็น Smokey Eye สีดำนะคะกับส่วนอื่นๆของใบหน้าที่ดูบรอนซ์แล้วก็ nude glow มากๆเลยนะคะก็เหมาะสำหรับการ ไปเที่ยวกลางคืนไปปาร์ตี้กลางคืนไปออกงานกลางคืนอะไรต่างๆได้หมดเลยนะคิมว่ามันสามารถใช้ได้จริงถึงมันจะเข้มขนาดนี้แต่คือทุกอย่างเราทำให้มันดูเข้ากันดูกลมกลืนดู เขาเรียกว่าอะไรดูละมุนละไมอ่ะมันก็ยังไงมันก็ยังสามารถใช้งานได้จริงถึงมันจะเข้มขนาดนี้นะคะเพื่อนๆก็ลองนำไปฝึกฝน กันดูนะคะกับข้าวของที่เพื่อนๆเองมีอยู่นะคะก็ไม่ได้ยากจนเกินไปค่ะยังไง ถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะคะว่าลุค Smokey Eye สีดำแน่นเนืองขนาดนี้ทำได้ยังไงไปดูพร้อมๆกันค่ะก็จะเริ่มด้วยการแต่งตานะคะเพราะว่าวันนี้เราจะแต่งตาค่อนข้างเข้มก็เลยจะแต่งตาก่อนนะคะก็จะเริ่มด้วยสี transition color นะคะใช้สีน้ำตาลเนื้อแมตต์น้ำตาลกลางประมาณนี้นะคะไม่ได้ออกส้มออกแดงนะคะเป็นน้ำตาลออกน้ำตาลธรรมชาติน้ำตาลจริงๆเลยนะคะใน Palette Too Faced Chocolate Bar นะคะกับแปรง Blending Fufu นะคะมาลงเป็น transition color นะคะคือนี่คิมด้วยลง eye primer ไว้ก่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เกลี่ยออกไปให้ฟุ้งเลยค่ะ ต่อไปใช้สีน้ำตาลเข้มเนื้อแมตต์นะคะที่เข้มขึ้นมาอีกตรงนี้นะคะกับแปรง blending ที่มีขนาด เล็กลงมาอีกหน่อยนึงนะคะมา define บริเวณชั้นตานะคะ บริเวณเขาเรียกว่าอะไรรอยพับเปลือกตาตรงนี้นะคะให้มันมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เกลี่ยไปให้กลมกลืนกับ transition นะคะ เสร็จแล้วใช้ NYX Jumbo Pencil นะคะสี Black Bean หรือว่าสีดำนะคะมาลงทั่วบริเวณชั้นตานะคะแล้วก็เกลี่ยให้กลมกลืนค่ะ ก็จะใช้แปรงที่เป็นขนสังเคราะห์นะคะมาเกลี่ย โดยจะไม่เกลี่ยขึ้นไปสูงนะคะแค่เกลี่ยให้มันดู เนียนแล้วก็กลมกลืนมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะแต่ก็จะไม่ไปสูงมากกว่ารอยพับเปลือกตานะคะก็จะโฟกัสให้มันอยู่บริเวณตั้งแต่ชั้นตาไปถึง ชนกับขอบรอยพับเปลือกตาพอดีแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วใช้แปรง Real Technique Base Shadow Brush นะคะมาเกลี่ยขอบนะคะเพื่อไม่ให้ขอบสีดินสอสีดำที่เราลงไปเนี่ยมันแข็งทื่อจนเกินไปนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะจะใช้สี Blackout นะคะใน Naked 2 Palette นะคะ Eyeshadow สีดำเนื้อ matte อะไรก็ได้ค่ะมาลงทั่วบริเวณ ชั้นตานะคะที่เราลงเบสสีดำไว้โดยใช้แปรงแบนๆนะคะ ก็อย่าเพิ่งไปเกลี่ยขอบหรือว่าอะไรนะคะเน้นโฟกัสเหมือนตอนที่เราลงดินสอสีดำอะค่ะโฟกัสไว้ในบริเวณที่เราต้องการก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเกลี่ยทีหลังนะคะให้ได้สีให้ได้ความเข้มข้นให้ได้พื้นที่ที่เราต้องการก่อนนะคะ เสร็จแล้วใช้แปรงที่เป็นโดมแบบนี้นะคะมาเกลี่ยขอบสีดำที่เราลงเมื่อสักครู่นี้นะคะให้ มันมีความเนียนละมุนกลมกลืนกับสีน้ำตาลมากยิ่งขึ้นนะคะโดยใช้ การเกลี่ยไปมาซ้ายขวาซ้ายขวาในระยะสั้นๆนะคะแล้วก็ ให้แน่ใจว่าคุณเกลี่ยได้เนียนแล้วก็กลมกลืนกันดีค่ะ แล้วอาจจะกลับมาที่แปรงที่เราใช้ลงสี น้ำตาลนะคะมาเกลี่ยขอบอีกทีหนึ่งเพื่อให้ แน่ใจว่าทุกสีทุกอย่างเนี่ยมันดูกลมกลืนแล้วก็ละมุน มากยิ่งขึ้นนะคะไม่แบบว่าเป็น ขั้นของสีว่าตรงไหนสีดำตรงไหนสีน้ำตาลสีไหนเริ่มตรงไหนอย่างเงี้ยนะคะเสร็จแล้วไฮไลท์โหนกคิ้วนะคะด้วยสีครีมเนื้อ matte ใน Too Faced Chocolate Bar Palette เหมือนกันนะคะ แล้วเหมือนทุกครั้งค่ะหลังจากไฮไลท์โหนกคิ้วแล้วนะคะคิมก็จะกลับมาที่แปรง blending นะคะเพื่อเกลี่ยให้บริเวณที่เราไฮไลท์โหนกคิ้วกับสีตาที่เราแต่งเนี่ยมันมีความกลมกลืนกันนะคะ แล้วก็จะช่วยให้มันดูเนียนมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เสร็จแล้วใช้ Liquid Eyeliner เนื้อ matte ของ Intuit นะคะมา เขียนขอบตานะคะ โดยเริ่มจาก wing ก่อนนะคะวันนี้ก็จะ wing ออกไป จะไม่ wing ขึ้นเฉียวมากนะคะก็จะ wing ออกไปตรงๆแบบนี้มากกว่านะคะก็ยกหางตาขึ้นนิดนึงเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ลากกลับมา ก็จะไม่เน้นวิงมากค่ะเพราะว่าวันนี้เราเน้นที่สีตาขนาดนี้ต่อให้เราวิงสุดฤทธิ์ยังไงก็แบบมองไม่เห็นอยู่แล้วนะ แล้วก็เขียนไว้จนสุดหัวตาค่ะเส้นไม่ต้องใหญ่มาก สำหรับขนตาปลอมนะคะเลือกเป็นเบอร์ที่เป็นแกนเอ็นใสๆนะคะแล้วก็หัวตาสั้นหางตายาวนะคะ flare wing หางออกไปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะพักการแต่งตาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ตอนนี้ดูเป็นแบบว่าแรคคูนมากๆเลยนะคะ ก็จะมาต่อกันที่ใบหน้านะคะ หลังจากที่คิมได้ทำความสะอาดพวก fallout ต่างๆบริเวณใต้ตาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเริ่มที่ Face Primer นะคะ วันนี้ใช้ 2 ตัวค่ะ เป็น L'Oreal นะคะ Studio Secret Primer กับ Maybelline Instant Age Rewind นะคะ ใช้ 2 ตัวผสมกัน Foundation วันนี้เลือกเป็นตัวที่ไม่มี SPF นะคะ เพราะว่าเวลาเที่ยวกลางคืนแล้วถ่ายรูปเนี่ยน่าจะได้ไม่ลอยนะคะ ใช้ MAC Face and Body นะคะ กับแปรง Real Technique Buffing Brush นะคะ อันนี้ก็อาจจะไม่ได้ให้ coverage เท่าไหร่นะคะ ก็ สำหรับใครที่ต้องการการปกปิดมากกว่านี้อาจจะใช้ รองพื้นที่ให้การปกปิดมากกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าคิมมีรองพื้นตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ที่ไม่มี SPF ก็เลยเลือก เป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็สำหรับคนไหนที่คิดว่าการลงรองพื้นลิควิดเนี่ยยังให้การปกปิดไม่เพียงพอเนี่ยเพื่อนๆยังสามารถใช้แป้งผสมรองพื้นเนี่ยเซตบริเวณที่เราต้องการการปกปิดเพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยได้ด้วย แล้วก็ค่อยตบท้ายด้วยแป้งฝุ่นทั่วใบหน้านะคะ ก็จะได้ให้การปกปิดที่ มากยิ่งขึ้นนะคะ คอนซีลเลอร์วันนี้นะคะ NARS Radiant Creamy Concealer นะคะ ลงบริเวณใต้ตาเพื่อไฮไลท์นะคะ แล้วก็เกลี่ยด้วย Beauty Blender ชุบน้ำค่ะ เสร็จแล้วเซตใต้ตาด้วยแป้งฝุ่น Laura Mercier ค่ะ เสร็จแล้วส่วนอื่นๆของใบหน้านะครับคิมใช้แป้ง Press Powder ของ Maybelline Clear Smooth นะคะ สูตร Original นะคะ เบอร์ 02 Nude Beige นะคะ มาเซตทั่วใบหน้าด้วยแปรง ปัดแป้งนะคะ ก็จะให้การปกปิดเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะดูแบบว่า flawless ขึ้นนิดนึงนะคะ แต่ก็จะไม่มากอะค่ะ ไม่มากเท่าแป้งผสมรองพื้นนะคะ ใครชอบแน่นๆก็สามารถใช้แป้งผสมรองพื้นลงได้เลย เสร็จแล้วมาแต่งตากันต่อให้เสร็จนะคะด้วย ดินสอเขียนขอบตานะคะ Auto Liner สีดำของ 12 plus นะคะ มาลงขอบตาล่างนะคะ วันนี้จะแบบว่า แน่นมากๆเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แบบยังกลัวอยู่อาจจะยังไม่กล้าไปสุดก็อาจจะแบบไม่ต้องทำขนาดนี้ขอบตาล่างก็อาจจะแค่ใช้อาย Shadow สีน้ำตาลเข้มมาเกลี่ยฟุ้งๆนะคะ แล้วก็ปัด Mascara ก็ได้แต่วันนี้คิมจะไปให้สุดค่ะ ก็จะใช้ดินสออายไลเนอร์สีดำนะคะ มาลง ตั้งแต่เส้น waterline นะคะออกมาจนถึงขอบโคนขนตาเลยนะคะตั้งแต่ หางตาไปจนสุดหัวตานะคะสุดหัวตาคือสุดจริงๆนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ น้อยครั้งนะคะที่คิมจะทำแบบนี้คือถ้าไม่แต่งหน้าแน่นมากจริงๆนะคะแล้วก็ให้มันเลยออกมาบริเวณขอบโคนขนตาด้วยแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วใช้แปรงแบนๆที่เราลง Jumbo Pencil ทีแรกเนี่ยนะคะมาเกลี่ยขอบ ของดินสออายไลเนอร์สีดำที่เราลงเมื่อสักครู่นี้นะคะให้มันมีความ ฟุ้งมากยิ่งขึ้นนิดหน่อยนะคะไม่เป็นเส้นทื่อจนเกินไปนะคะ เสร็จแล้วใช้สีน้ำตาลกลางที่เราลงบริเวณรอยพับเปลือกตานะคะกับแปรง Pencil Brush นะคะมาลง ทับบริเวณขอบโคนขนตาที่เราลงสีดำไปเมื่อสักครู่นะคะ เกลี่ยให้มันมีความฟุ้งขึ้นมานะคะแล้วก็เกลี่ยทับไปเลยนะคะไม่ได้เกลี่ยแค่รอบนอกนะคะเกลี่ยทับด้านบนไปเลย เพื่อให้มันดูแบบไล่สีฟุ้งเริ่มจากแบบว่าดำเข้มจัดที่ขอบในสุดแล้วก็ค่อยๆฟุ้งออกมานะคะ เสร็จแล้วก็สีที่เราลงเป็น transition นะคะกับแปรง blending ที่ใหญ่ ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ มาเกลี่ยอันนี้เน้นบริเวณขอบนะคะ เพื่อให้มันดูกลมกลืนกับด้านบนนะคะ เสร็จแล้วก็ปัดขนตาล่างค่ะก็ปัด แน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะหรือใครจะ เพิ่มด้วยขนตาปลอมด้านล่างก็ได้นะคะแต่คิมว่าแค่นี้พอแล้วนะคะ แล้วก็เรื่องขนตาปลอมเนี่ยหลายๆคนบอกว่าโอ้โหพี่คิมแต่งตาเข้มขนาดนี้ต้องติดขนตาปลอมด้วยเหรอติดไปจะเห็นอะไรหรือเปล่าหรือว่าติดไปจะบังอาย Shadow ที่เราแต่งไว้หรือเปล่าคือว่าคิมโดยความรู้สึกส่วนตัวนะคะคิมคิดว่าการที่เราแต่งตายิ่งเราแต่งแน่นแล้วเรายิ่งแบบ ไม่ติดขนตาปลอมเนี่ยมันแต่งแล้วมันดูไม่สุดเหมือนแต่งตาไม่เสร็จอะจริงๆนะคือถ้าใครแต่งอาย Shadow แบบเน้นอาย Shadow มากๆแล้วกลัวว่าขนตาจะบังอาย Shadow เนี่ยเลือกขนตาเบอร์ที่สั้นลงหน่อยบางลงหน่อยเพื่อแบบไม่ให้มันบังนะคะแต่ว่าพอติดไปแล้วเนี่ย look มันจะดู complete ขึ้นมากจริงๆค่ะ ตาเสร็จแล้วก็มาแต่งส่วนอื่นๆของใบหน้านะคะเริ่มต้นด้วย bronzer วันนี้ใช้เป็น The Balm Bahama Mama Bronzer นะคะเป็น bronzer อีกตัวหนึ่งที่ชื่นชอบมากๆแล้วแบบ คือแบบเกือบจะหลงลืมไปนะคะจนแบบไปรื้อ ดูชั้นเครื่องสำอางนะคะซึ่งก็ไม่ได้มีมากมายอะไรอะเพียงแต่ว่า เรา ใช้ของใหม่ไปจนบางทีลืมแบบของเก่าที่เราเคยชอบนะคะก็ถือโอกาสรื้อมาใช้ซะเลย นะคะก็จะเน้น warm ทั่วทั้งใบหน้าเลยนะคะไม่ได้เน้นแบบว่าปรับรูปหน้าหรือว่า contour อะไรนะคะแค่บรอนซ์ไปเท่านั้นนะคะ เสร็จแล้วไลท์ดั้งนะคะ ปกติคิมจะเลือกใช้ bronzer หรือว่า contour powder ที่แบบว่าเป็นเนื้อ matte ไม่มี shimmer อะไรไม่มี sheen อะไรนะคะ แต่วันนี้ก็จะใช้อันเดียวกับที่บรอนซ์หน้าเนี่ยแหละ มันก็จะไม่ได้มี shimmer อะไร แต่ก็จะมีแบบ sheen นิดๆนะคะ แบบนี้แต่ก็จะไม่ได้เห็นแบบอะไรชัดเจนนะคะ ก็เลยจะถือโอกาสใช้ตัวนี้เลยนะคะ กับแปรง blending นะคะมา contour จมูกเบาๆเบาๆตลอดอะคือแบบหน้าขนาดนี้ไม่มีอะไรต้องเบาแล้วมั้ง แต่คิมว่าถ้าการแต่งแบบหน้าหนักๆขนาดนี้แล้วอย่างที่พูดกันบ่อยๆนะคะ ว่าอาศัยการเกลี่ยที่ดีอาศัยเวลาใช้เวลากับมัน แล้วก็เกลี่ยมันแบบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าหรือแต่งตาทุกอย่างให้มันดูเนียนให้มันดู clean นะคะ ถึงจะแต่งแน่นขนาดเนี้ยคิมว่าก็เอาอยู่อะค่ะ ก็ไปได้จริงใช้ได้งานได้จริงนะคะ กับการยังไม่ว่าจะเป็นออกงาน แต่ว่ากลางวันก็ไม่แนะนำเนาะหนักขนาดนี้ก็อาจจะเป็นการออกงานกลางคืนการเที่ยวกลางคืนอย่างที่บอกอะค่ะ Blush วันนี้ใช้ palette ของ BH เหมือนเดิมนะคะ ใช้สีชมพูนูดตรงนี้นะคะ ก็จะไม่เข้มมากไม่เน้นมากเกี่ยวกับ Blush วันนี้นะคะ ลงไปแค่บริเวณหน้าแก้มเหนือโหนกแก้มตรงนี้นะคะ เกลี่ยเบาๆให้กลมกลืนกับ bronzer นะคะ แล้วก็ขึ้นเลยขึ้นไปบริเวณขมับนิดเดียวนะคะสองข้างก็จะไม่ได้แตกต่างกันมาก ก็จะเพิ่มสีสันขึ้นมาอีกนิดนึงเท่านั้นเองนะคะ เสร็จแล้วไฮไลท์นะคะใช้เป็นของ Sivanna Color นะคะ Shining Star Shimmer กับแปรง Setting Brush ของ Real Technique นะคะ มาลงบริเวณเหนือโหนกแก้มนะคะ คือแบบเป็นไฮไลท์ที่ฟินมากจริงๆนะคะ จะส่องอะไรมันไม่มีกระจก บ้าไปแล้วนะ ก็ลงบริเวณเหนือโหนกแก้มนะคะ เน้นปลายจมูกนะคะ แล้วก็บริเวณกึ่งกลางสันจมูกบริเวณระหว่างดวงตาค่ะ แล้วก็เหนือส่วนโค้งของคิ้วนะคะจะงอยปากนิดนึงนะคะ แล้วก็เพิ่มให้มันดู glow หนักยิ่งขึ้นด้วยการลงบริเวณคางนะคะ ลิปสติกวันนี้ใช้ Wet n Wild นะคะ สี 9024 Bare It All นะคะแล้วก็จะเพิ่มลิปกลอสนะคะ ลงไปอีกนิดนึงนะคะ เป็นของ Catrice นะคะ แต่งเสร็จแล้วคิมลืมไปอย่างหนึ่งนะคะนั่นก็คือไฮไลท์หัวตานะคะคิมว่าแล้วมันขาดอะไรไปนะคะเพราะว่าเวลาที่เราแต่งตาแน่นขนาดนี้แล้วเราต้องอาศัยไฮไลท์หัวตานิดนึงให้มันดู สว่างแล้วก็สดใสมากยิ่งขึ้นนะคะวันนี้คิมใช้เป็นสีทองนะคะเป็นสี Half Baked นะคะใน Naked 2 Palette นะคะ เห็นไหมมันก็จะดูแบบ สดใสขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ยังไม่สุดนะคะขอเพิ่มอายไลเนอร์ glitter ลงไปนิดนึงนะคะอันนี้ซื้อตามแบบร้านขายเครื่องสำอางนะคะ มันไม่มียี่ห้ออะไรมันมียี่ห้อแต่คิมเรียกไม่ถูกอะค่ะ มันเป็นแบบไม่ได้เป็น ยี่ห้อที่มีขายทั่วไปนะคะแต่ก็แบบหาซื้อได้ตามร้านพวกร้าน beauty ร้านส่งเครื่องสำอางอะไรเงี้ยอันละแบบไม่ถึง100 บาทนะคะมาเน้นบริเวณ หัวตานะคะ ก็จะดูมีความสดใสมากยิ่งขึ้น ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ makeup look นี้นะคะเป็นยังไงกันบ้างชอบกันหรือเปล่านะคะคิม อย่างที่คิมบอกนะคะว่ามันสามารถนำไปใช้งานได้จริงนะคะก็อาศัยการเกลี่ยที่ดีนะคะไม่ว่าสีสันจะเข้มจะ อะไรแค่ไหนนะคะคิมว่าเอาอยู่แน่นอนนะคะถ้าเรา อาศัยการฝึกฝนแล้วก็ทักษะที่ดีนะคะเพื่อนๆก็ลองทำกันดูค่ะไม่ยากเลยนะคะ ก็หวังว่าจะถูกอกถูกใจกันนะคะมีอะไรฝากแนะนำติชมหรืออยากให้คิมทำ look อะไรต่อไปนะคะก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใน comment section ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ